ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยหรูสภาพดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้ Honda Accord ครับ สองจุดศูนย์ อี แอล สวยกิ๊บเลย สภาพสมบูรณ์ รถปี สองพันเก้า ครับ จดปี สองพันสิบ สวยๆเลยนะครับ รถสภาพสวยดูดีมีเสน่ห์ครับ สมบูรณ์ รถเดิมๆ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีครับ ดูแลถึงไร้ริ้วรอยสภาพยังใหม่นะครับ ยางก็ยังใหม่ปี สิบเก้า ใช้ได้อีกยาวหลายปี ระบบความปลอดภัยมีให้ครบถ้วนครับ เบรก เอ บี เอส ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย ห้องเครื่องสวยๆ เดิมๆ เบาะปรับไฟฟ้าครับ คันนี้สวยหรู วี ไอ พี ตัวจริงเลย เปิดตัวราคาเป็นล้านนะครับ รุ่นนี้ แต่ขายเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ราคาสามารถต่อรองกันได้ด้วย สามารถต่อรองกันได้ที่หน้างานได้เลย ขายเงินสดนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือถ้าผู้ซื้ออยากจะผ่อนก็สามารถหาไฟแนนซ์มาเองได้ครับ ติดต่อกับทางธนาคาร ติดต่อกับไฟแนนซ์มาได้เลย เจ้าของยินดีครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆเลย ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวาง เบาะหนังสีครีมสวยหรู เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถสวยนะครับ สมรรถนะสูง ขับดีเยี่ยมเลย ขับสบาย รถสภาพดีไม่สึกหรอ ระบบความปลอดภัยก็มีให้ครบถ้วนนะครับ ระบบการขับเคลื่อนต่างๆ ระบบการดูแล ดูแลง่าย ไม่จุกจิก สีสันเดิมๆบางๆครับ ไม่โทรมทั้งภายนอกภายในครับ ภายในก็ไม่โทรม เบาะเริ่มโรงงาน ภายนอกก็สวยเงาวิบตามนี้นะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ เจ้าของดูแลถึง ไมล์เพียงแค่ สองแสน กว่าๆเท่านั้นเอง เกียร์ก็เปลี่ยนนุ่มนวล เปลี่ยนนิ่ม ไม่กระชาก ไม่กระตุก มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับ ตัวรถไม่เคยแก๊สครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ เครื่องสดๆ มีกุญแจรีโมทให้ด้วย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ภายในเบาะหนังสีครีมสวยงาม เล่มทะเบียนครบ ภาษีกุมภาหกเจ็ดนู่นเลยนะครับ ใช้กันยาวๆข้ามปีครับ ใช้ยันปีหน้าเลย สนใจไปดูรถไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่แถวโลตัสบางใหญ่ ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถนัดทดลองขับก็สายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ